กับสบายดีเด้อพี่น้องป่องปลายมาพองอันนี้แล้วก็ส่องจิ้วบันนาเด้อพี่น้องจ้า วันนี้ชาวจิ้วสิลงตลาดเลยพี่น้องลงไปขายข้าวโพดพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ต้มข้าวโพดมาพี่น้องเอ้ยแม่นมไทยก้าย่างอยู่เด้อนี่กินเบิดซะ ป้าหมดคืนเลย
ไปน
อ้าวเบิ่งดูไหมเอาดูจับดูนมนะเฮียอะไร
อืมขึ้นแล้ว
หมดคืนเลยเด้
เออ
อะเอาไปให้น้องไปให้น้องกิน
เอามาพี่เอามาน้องพี่มาพี่
อะ
ไม่น้อง
มันสีบูดให้มันกินเบิด
ไม่น้องอยากมา ไม่น้องดูด
วันนี้จะไปขายข้าวโพดต้มเด้อค่ะ
กินแล้ว
วันนี้นะพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เอามาให้พี่น้องเอ้ย ปุ่นป้าไม้แจ็คสัน
แตกแตก ขายก็ขายคลีนขายคลีน
เมืองไทยเอาไม้แจ็คสันก่อน
เอาไปกลุ่มนั่นแหละตะแกน
น้ำแมง
สบายดีป้าลุงเอาอย่าง
เด้อไม่ใหญ่แล้วอยาก สบายดีลูกเอาไปกลุ่มน้ำตะแกนเนี่ย
สมผักกลุ่ม เลยข้าวโพด
เอาไว้ในเด้อท้องหนึ่งเลยสิจะเอาลงไปเอาไว้ถ้าควรท้องหนึ่งเลย
ทง เด้พี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ตลาดตอนนี้ก็เป็นสามโมงแล้วบอกพี่น้องจ้าไปก่อนเด้อ
ยันเบิดก่อน จงไว้ให้ถ้าควร
เหลือสามโมงพอดีเลย
ไปพอกันอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง
บ่เสียดบ่เหลือพอดีสามโมง
โถมันย่อไว้แน่คัน
ข้าวโพดต้ม
เรื่องเสร็จ
อันนี้ไม่ใหญ่ควรสบายดีพี่น้องแน่เจ้า
สบายดี
ต้มบ่ค่
อ่า
คันยายอันการลงมาเอาเงินเราได้จิ้ว
าบ่ ต้มบ่ค่
เออเท่า
เราลืมเอาให้
า
ใด
ข้ามาในแก่นี่ก็แล้ว
โอเคพี่น้องพอกันอยู่ตลาด นอนใหม่มาหอตลาดแล้วพี่น้องขณะนี้ เราได้มาหอตลาดแล้วพี่น้องผู้ที่ขายตัวหนาพ่อยายยงเลยนี่นี่พ่อยายยงขายอาหารสดนะ ขายผัก ผลไม้อาหารสดนะคะ พี่น้อง นี่ ห่านเพิ่นใหญ่กว่าหมู่เด้ออยู่ตลาดกันทจานนะ ห่านพ่อใหญ่ยง ขายข้าวโพดเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยบริเวณขนมขอขนมโขกยากลูกยากหลาน ยากอะไรเรา <laughs> เมื่อย เมื่อยเมื่อย
ยากเก็บชังเลย
<laughs> ง่ายบ่ <laughs> เพราะไม่ใหญ่เราบ่ได้อยู่เด้อเราไปเด้อเราบ่ได้อยู่เด้อ ไปดีกว่าได้เราอะเอาลูกเอาร้านนั้นเมื่อยเราอะ ข้าวโพดต้มมื้อนี้นะ แกต้มผัดบ่งามก็เลยบ่แกะหมากมันน้อย
จับหน้าหนากล้วย
อืม บ่แม่นข้าวโพดขาวดอกข้าวโพดอันนี้แหละ แดดแดดพี่น้องมันนี่ก็ได้นี่บรรยากาศตลาดของเรายังไม่มีคนเลาะเด้อพี่น้องมีแต่คนขาย ยังบ่มีคนเดินตลาดเด้อจำมันนี่เด้อ ตะกี้นั่งอยู่สนพูนพี่น้องเอ้ยสนพูนบัดนี้ย้ายมาสนนี่ ย้ายบอนใหม่เรื่อยๆได้ไหมค่ะก็ได้บ่แม่นสินั่งอยู่บ่อนเดิม แต่ว่านั่งขางไม่ใหญ่นี่คือเก่านี่นี่ตอนนั้นก็นั่งขางเรา ย้ายมาพี่ก็ได้มานั่งขางเราคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs>
อย่างบอนเก่า
เออนั่งข้างข้างไม่ใหญ่เหมือนเดิม
ใช้เครื่องกับมยมมาแย่ม
อยากกินมะกล้วยเดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยก่อนเจ้าซื้อน้ำไผ่กล้วยนะแม่ใหญ่
น้ำมกอันนี้มกพันหั่นแหละ เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม อืมแม่เป้งแม่เอิ้งนั่น ชุกผักปะเนี่ย นี่คือมุมแท้ไหม เท่าได้ไหมใหญ่
สิบพัน
เขากินได้แต่กล้วยอันนี้ กล้วยน้ำหว้าโอ้เขียดลายได้เมื่อนี้เนาะ เขียดไผ่ไม่ใหญ่ โอ้ไข่หมูแดง มึงพี่น้องไข่หมูแดง ตะกี้นะนั่งอยู่ทางนี้แหละพี่น้องมาแล้วนับไปนั่งพุ่น ง่ายบ่นั่งเลยเลยได้แม่ค่ะก็บ่มีสินั่งอยู่จุดเดิม <laughs> หมุนไปเรื่อยๆ โหไข่หมูแดงเยอะแยะ โอ้โหมื้อนี้ไข่หมูแดงหลายอีหลี ปาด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  โพดโพไข่
ตลาดสดตลาดแรงตลาด
ตลาดระแวง อันนี้ขนมทอด เออนี่คือผมมาเมาไข่หมูแดงมามื้อนี้เนาะ น่ะ เรามาเราซื้ออะไร หมักหอยก็มี
ย่าไม่ให้แน่บักกล้วยนี่ย่า
หอยไผ่ หอยไผ่
หอย
หอยจับบ่ <laughs> อยู่นี่ผัดคือว่าก็อยากเหลื่อมเหลื่อมถ่ายอยู่หันคือว่าแจ้งดีค่ะมาเปลี่ยนมุมขายพี่น้องเอ้ย ยังลายอยู่สองสี่หกยังลายธงพี่น้องเอ้ยมากระโพดยันโบเบิร์ดอยู่มือนี้ค่ะฮะ สิเดาเมื่อแจกอยู่พี่น้องจ้า อ่ะ ป้าสายสิญพี่น้องไปบรรพนาโพดมาผูกเต็มแขนน้องวันใหม่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ มีแต่คนขายพี่น้องนำหมวกกระหม่อม เปลี่ยนมุมมือนี้มาขายมุมทั้งที่พี่น้องเอ้ย แต่เมื่อก่อนไปขายมุมพุ่น มากระโพดก็ยังลายพี่น้องจ้ามือนี้นะ
โอ้
พักไผกับบ่มาซื้อเนาะพักกันนี่นะเอาไปพัด
จะกินข้าวไร
คะน้าหมูกรอบนี่ ตะวันมาบักกะโพดไปแห่นะตะวัน ตะวันย่างมาบักกะโพดไปแห่นะใช่แหละ ไปไว้ ตะวันเลย
มาพี่ไว้
มามากระโพดไปแหนนี่ เอิญน้องตะวันมาเอาข้าวโพด ข้าวโพดต้ม เพิ่นยังซื้อฮอทดอกแฮนแดกจักสิเอาซื้อยังมากินมื้อแรกนะพี่น้องได้หอย ได้หอยกับได้หมักตาล
โตหรือเอามาขาย
เอาลูก
บ่ ตัวมาขาย
ฮะ เองนี่แหละซื้อเอาบ่แบ่งกัน เอามาให้ตะวันแหนนะ ต้มมากะลายหนึ่งมันบ่บ่เบิดไปสิกินก็ได้เด้ ขายดิบก็คือเก่าเลย
ขายแล้วมันมันก็เพิ่มขายยาก
อืม มันมันแก่บ่แหละได้เธอคันบ่เอานะเซ็นอะไรซะ เออ
นะคะจะทงเลย
แล้วก็ได้ขายซองทง อ่ะเอาลัว ตะวัน เอาหาพันกีบก็ได้ บ่ต้องใหายฮอซิปเอามาหาพัน <laughs> พี่น้องหาพัน
มีแต่พี่น้องซื้อซอย
เออ ตั้งให้กันกินเนาะ สบายดีปะลุงหน่อยกว่าคนหล่อนะ
สบายดีป่ะลุงสบายดีพี่น้องมีแต่กินกับกิน
สจิวบ่ได้ถ่าย สจิวบ่ได้ถ่ายคลิปแต่เฮิงแหละพี่น้องค่ะบ่ลงตลาดก็บ่ได้ถ่าย
มาแอปเปิลมามาปันกัน
เออ
เออไปถือให้วัน
หอยซื้อเนี่ยน้ำตาลก็ซื้อทีเด้ น่ะ
ไม่นั่งอันนี้นะ
มักตาลกินบ่
กิน
เอาให้เด็บไทยในลูกมักตาลน่ะ นี่นี่นะ
กินอย่างให้ผมแก
ฮะ เอามันอยาก แหนกินแล้วแล้วบดเปลือกน่ะได้ยังมากินน่ะ
เสือนะ
หมู สิเฮ็ดหมู
หมูซี่นะบ่ท่าน
อืม
ต้มข้าวเปียก
ห้าพัน
กินต้มข้าวเปียก
เออ กระดูกมันย่างอยู่นะ
แม่อยากกินต้มข้าวเปียกเบิร์ดกระดูกกบกล้วยกบเปียกอีหยังมันแน่
กระดูกกระเบิด โอ้โต ยบ่ได้กินพี่น้อง
แล้วมาก่อนหมู
อืม
เองกับท่านหน่อยหนึ่งพอได้ใส่ให้มันนัว
บ่ได้ซื้อแล้วยังนั่งอยู่นี่
ป้าไปซื้ออีหยังมาในเครื่องเอ่อปรุงอีหยังมันไป
อืม เป็นยังตาน่ะ เป็นยังลูก โอ้ยแย่มันในหูนะมันในปะนี้มันคันหู
บ่มันมันเป็นอันนั้นเมื่อกันเด้อ
ฮะ
หาพัน
เออ
มีบ่เงินน่ะ
ฮะ
เงินใบอ่ะนะ
ไปหาบ่ ปันให้ซาปะนี้ เอาน้ำเพิ่นไปหาพันพี่น้องบ่ได้ฮอดซิบ ข้าวโพดข้าวเพชรน้องวันใหม่ มีใหญ่ได้ขายยังแหละ ยังบ่ได้ขายอยู่บ่ ยังบ่ได้ขายยังเลยไม่ใหญ่นะขายเขียด เราไปหาขวดเขียดพี่น้องเอ้ยหาขวดแท้ หวยห้องคลองบึงแล้วบ่ได้อยู่ได้ไม่ใหญ่อันนี้นะหาเงินเลี้ยงหลาน
เช้าหาเงินเลี้ยงหลาน
อืมตะกะบาบ
ใหญ่ก็ได้
คนหุ่มหั่นพอยายโยงแล้วจ้านี่ยืนแต่พุ่นเรียนมาถึงนี่เลย คนข่าวห่านพ่อใหญ่ยงเต็มเลยพี่น้องเอ้ยแต่สาวจิ๋วนำบ่ได้ขายพี่น้องขายข้าวโพดนะสิได้หอบเมื่อเลยเด้โอ้มีหยัง สองสี่หกยังเหลือแปดให้แกนทงหนึ่งอาในสองยังลายไปเลยข้าวโพดเฮานะ
ซื้อตีนไก่โลหนึ่ง
เขียดก็บออกเนาะยายเขียดยายนะคนใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องตอนนี้มันสิห้าโมงแล้วเด้จะหน่อยก็ได้ขึ้นเมื่อแล้วแม่ใหญ่หาโมงแม่ใหญ่ก็ไปเป่าได้นี่บ่มีใครเอาลูกคนเบิดละพี่น้องว่าละพี่น้องไว้ไปฝากน้ำปลาแกนนะข้าวโพดก็ได้นี่แล้วแต่แม่ใหญ่แล้วนางขายเขียดสาวจิ๋วเลยสิขึ้นเมื่อเอาลูกเลยเด้อพี่น้องมานี่เด้อโอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะสาวจิ๋วก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อจ้า